ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าดิฉันนะคะ ได้ทำการเล่นกับน้องๆแฟนคลับนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีนี้แล้วแบบทีมเต็มมากคุณผู้ชมคือแบบมีน้องๆอยากเล่นด้วยกันมาก แต่ต้องขอโทษนะคะ คือทีมหนึ่งมันเต็มแค่หกคนจริงๆค่ะ มันได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูบ้างนะคะว่าทีมเรามีใครบ้าง นี้คนแรกค่ะเจ๊แทนนะคะ สวยๆใสๆค่ะ แล้วก็มีมิสเตอร์เครนนะคะ มีน้องนอเนโกะนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แล้วก็มีสไปร์เจบีนะคะ อีนี่สไปร์ฮอร์โมนมากคุณผู้ชม แล้วก็น้องพัดดิ้งค่ะ ก็เป็น full team มากค่ะตอนนี้นะคะ รับได้เท่านี้จริงๆค่ะ ไว้มาติดตามกันนะคะ มาค่ะ ด่านนี้นะคะ ด่านเนปาลค่ะ ดิฉันเลือกเล่นลูซิโอนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นลูซิโออย่าหยุดนิ่ง เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ <laughs> คติประจำใจมากนะคะ เป็นลูซิโอต้องว่องไวรวดเร็วดุจสายฟ้าค่ะคุณผู้ชม ดีงามค่ะ ก็เด็กๆกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นเด็กๆที่ดิฉันเนี่ยเล่นด้วยแบบค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะว่าเข้ามาก็จะเจอพวกนางค่ะ แล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยพวกนางอยู่กันพร้อมนะคะ ก็เลยเอามาจับอัดคลิปซะเลย เป็นการเปิดเผยตัวนะคะ <laughs> อีนี่ห้ามแพ้ออกสื่อเด็ดขาดบอกเลยนะคะ โอเคค่ะ เตรียมตัวนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะลูก สวยๆค่ะ วิ่งไปแล้วนะคะ เก๋มากค่ะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วคุณผู้ชม ไปเลยค่ะ ดีค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ย นั่นไงอีลูซิโอมันมาก่อน โอ้โอ้ตายตายตาย เฮ้ย อีนี่ต่อย ต่อยเหรอ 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 สม <laughs> ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ นี้ตกตึก ตกตึก ตกตึกดิ <laughs> แขนพวกนี้นะคะ คุณผู้ชมบางที นี้ตกตึก เออ <laughs> ตกตึกมากคุณผู้ชม โอ้โอ้อีฟาล้านมา นี้ไปไปให้หมด อีพวกนี้ ยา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  ต่อย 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 นี่ ต่อยป่า <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมอย่างฮา อีนี่ต่อยป่านะคะ เราก็แบบเป็น support เนาะ ป่าคงแบบเกลียดอ่ะ ป่าคงแบบว่าอีนี่โดน support ฆ่าค่ะ ดีค่ะ โอ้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 ตายแต่ตายมั่วมากคุณผู้ชมจังหวะนี้นะคะ ดีค่ะ ดีค่ะ โอเคค่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 กันหมดนะคะ อีพวกนี้สวยๆค่ะ คุณผู้ชม สวยๆนะคะ เด็กๆ <laughs> อุ้ยแต่แบบรู้สึกมันมากคุณผู้ชมมันแบบมันมั่วๆมันมันยังไงก็ไม่รู้ว่าเออ ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปค่ะ ดีค่ะ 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 ยิงมันไปค่ะ ยิงมันไปค่ะ โอเคค่ะ ดีค่ะ Lucio มาหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ตายตายตายระวังโดน Lucio มันผลักนะเนี่ย นี่แน่อีบ้า นี่แน่ โอ้ย นี่อีบ้า โอ้ยตาย <laughs> โดนมันต่อยหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่แน่ใจนะคะ ลองดู ไม่รู้นางทำอะไรดิฉันน่ะ <laughs> นางต่อย อีนี่ ไปค่ะ นางยึดคืนแล้วนะคะ เราห้ามยอมแพ้เด็ดขาด หนีแน่ ตกตึกไป <laughs> ตกจริงด้วยคุณผู้ชม โอ้ยอย่างค่ะ อีเนี่ย <laughs> โอ้ยไฮนูนมากค่ะ โอ้ยหลบไม่ทัน <laughs> หลบไม่ทัน อีอีพวกเด็กๆหัวเราะนะคะเป็นคนหัวเราะตอนที่ฉันผลักอีโรทฮอกตกตึกอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ฮามาก ไปเลยค่ะลูก สวยๆนะคะ ดีงามมากค่ะโลกค่ะ ดีค่ะ อีโรทฮอก โอ้โอ้ยได้ได้ได้มากค่ะ อีนี่ <laughs> แต่ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าเราตายคนเดียวเนาะ คนในทีมเราอยู่ครบ ถือว่าโอเคค่ะ เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ไปเลยค่ะเฮ้ยจะชนะแล้ว overtime แล้วคุณผู้ชม ต้องรีบนะคะ จังหวะนี้ เอาอีนี่ justice ค่ะ justice มาก justice มาก justice มาก นี่ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน โอ้โอ้ตาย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 มั่วมากค่ะ นี่แน่ โอ้ยโอ้ยมันไม่ตกอ่ะ อยากให้มันตกอ่ะ นี่แน่ ตกตกตกตีตกตี โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยไปค่ะ อย่างนี้แหละ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยเรารีบไปผลักมันต่อนะคะ คุณผู้ชม นี่ โอ้ยไม่ <laughs> กำลังจะผลักนะคะ โดนมันสวนมาซะก่อน อีนี่ก็แบบ <laughs> เต็มเต็มหัว ไปค่ะลูก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะชนะแล้วเนี่ย ห้ามยอมแพ้นะคะ โอ้ยสตันมากค่ะ อีบ้า โอ้ย <laughs> ไปเลยค่ะ มาค่ะ ดิฉันลงมาทางนี้ นี้อีบ้า <laughs> โอ้ย โอ้โอ้ตาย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 ฮิวก่อนฮิวก่อนอ่ะฮิวดีมาก หนีแน่หนีแน่ ดีค่ะดีค่ะ ได้แล้วคุณผู้ชมได้คืนแล้วได้คืนแล้ว โอ้โอ้อีฟาล้านอีฟาล้านอุ้ยชนะด้วยคุณผู้ชม <laughs> สวยงามนะคะ เก๋ๆมากเลยค่ะ <laughs> อีนี่นะคะดิฉันนะคะผลักโรถฮอกตกหลุมตลอดเวสวยมากค่ะบอกเลย โอ้ยแต่เหนื่อยมากคุณผู้ชมแต่มันคือทีมตรงข้ามมันก็เล่นเก่งอ่ะโอ้ยแต่ละ <laughs> รู้สึกเมาเลยค่ะตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันค่ะมาค่ะจะเริ่มแล้วนะคะนับถอยหลังค่ะสู้ๆค่ะเด็กๆเก่งมากเลย ไปเลยจ้า รวดเร็วนะคะ I am the Flash มากค่ะ มาค่ะสวยๆดีค่ะลูกดีค่ะดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่างนั้นแหละ ดีค่ะโอเคค่ะ สวยๆนะคะ นี่อีบ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคค่ะฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้ตายแล้วมั่วมากเลยคุณผู้ชม ดีค่ะดีค่ะ ดีค่ะดีค่ะ ตอนนี้ยึดได้แล้วนะคะสวยมากบอกเลย ดีค่ะลูกอ่ะฮิวฮิวฮิวเอาไป โอเคค่ะ โอ้โอ้ตาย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 ชีวิต โอ้โอ้โซนเยอร์มานะคะโซนเยอร์มาก นี่แน่นี่แน่อีบ้า สมนะคะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 หลบก่อนค่ะหลบก่อนหลบก่อน ดีค่ะอุ้ยมันอยู่กันเต็มเลยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยตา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 ยชีวิตอีบ้าอีบ้าตายตายตายอย่างนี้ตายตายตาย <laughs> เฮ้ยมันมาเยอะเลยอ่ะ ต้องรีบนะคะต้องรีบค่ะ กลับไปเหมือนเดิม มาจ้าเราไม่ยอมหรอก นางก็แลดูจะไม่ยอมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราชนะรอบแรกไปแล้วไงโอ้ นางก็คงโมโหค่ะแบบอีนี่ โอ้ยได้ได้ได้มากอ่ะอีนี่แล้วลงไปกลางวงเพื่อนพอดี โอ้ยอีนี่อีนี่อีนี่คือหมั่นไส้นางดีค่ะ ไปค่ะลูก โอ้โอ้ชีวิต ไปค่ะไปค่ะ นี่อีบ้าอีบ้าอีบ้า อีบ้า อีบ้า ตายกันให้หมด นั่นแหละ เอ้ย มั่วมากเลยคุณผู้ชม ไฮนูนมาจากไหน โอเคค่ะ ไฮนูนอยู่ข้างหลังรู้สึกเมื่อกี้ โอ้โอ้ชีวิต นี่แน่อีบ้า อีบ้า โอ้ตายแล้วมั่วแบบ มั่วสุดๆคุณผู้ชมค่ะ <laughs> โอ้ย นี่ อีแม็กคลี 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 นี่ต่อย <laughs> เมื่อกี้ต่อยนะคะ เสียงดังอึกคุณผู้ชม ไม่รู้ต่อยโดนใครแหละ ดังอึกค่ะอีนี่ อ่ะไปค่ะ อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมมันมากอะบอกเลย แต่แบบ มันค่อนข้างสูสีนะ ทีมนางเก่งอะค่ะ โอ้ยอมรับเลย ทีมพวกนางเล่นดีอะ มาค่ะ อุ้ยตายแล้วเล่นเล่นครั้งนี้แบบรู้สึกเหนื่อยมากเลยคุณผู้ชม โอเค ออกไปก่อนออกไปก่อน อ่ะเรายึดกลับคืนมาแล้วนะคะ ต้องพยายามครองตำแหน่งเอาไว้ให้นานที่สุดค่ะคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวพังพินาศหมด โอ้โอ้ตายตายตายชีวิต โอ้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  เอาไปค่ะลูก ไปค่ะดีค่ะ โอ้โอ้ยมันมากันเต็มเลย อ่ะเอาไปก่อนเอาไปก่อน นี่ไหนอีบ้า ดีค่ะ นี่ ตายตายตายให้หมด ต่อยแม็กคลีต่อยแม็กคลี <laughs> โอ้ยโอ้ยอีนี่มันใช้ไอ้นี่นะคะ ต้องหลบค่ะ โอ้ยตายตายตายแล้วมาติดกับดักในนี้ โอ้ย โอ้ยมั่วมากคุณผู้ชม อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันมั่วแบบนี้ โอ้ยโดนเก็บจากข้างหลังนะคะ เสียดายอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมแต่เราจะชนะแล้วเนี่ย หุยคุณผู้ชมมันมากค่ะบอกเลย อีนี่ไม่ไหวจะเคลียร์ overtime แล้วค่ะ เด็กๆเอาให้ชนะนะ ชนะออกสื่อนะลูกอย่าแพ้ออกสื่ออายชาวบ้าน โอ้ยมันยึดไปแล้วคุณผู้ชม ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ดีค่ะ อย่างนั้นแหละ เอ้ยเข้ามา เออฮิวเอออย่างนั้นแหละ โอ้ยไฮนูนคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สูสีมากค่ะแบบ สูสีกินกันไม่ลง เฮ้ยจะเป็นไงบ้างเนี่ย ไปเลยค่ะลูก ด่วนค่ะ overtime ยาวนานมากเลยอ่ะ บางทีก็เกลียด overtime นะคุณผู้ชม ไปเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะดีค่ะ ฮิวก่อนฮิวก่อน นี่อีบ้าตายไปเลยแมคครี โอ้ยชนะ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชม ดูสิคะเด็กๆดีใจมาก โอ้ย win แล้วค่ะ โอ้ย มันมากพิมพ์บอกก่อนนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมมันจริงๆคือแบบเหนื่อยเลยอะ คือเวลาเล่นน่ะเราจะรู้เรารู้ว่าอีกฝ่ายเก่งอ่ะคือเราเล่นแล้วเราเหนื่อยคุณผู้ชม อันนี้เล่นเรารู้สึกเหนื่อยจริงๆค่ะคือนางเก่งมาก โอ้ยตายแล้วชนะนะคะสวยๆโอ้ <laughs> โอ้ยดีใจเด็กๆก็ดีใจนะคะ ทำได้ดีมากค่ะลูกชนะออกสื่อนะคะไม่ได้แพ้ออกสื่ออ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแบบผลของเราเป็นยังไงบ้างอุ้ยคุณผู้ชมเราฆ่าไปได้ยี่สิบเอ็ดตัวนะคะตายเก้าครั้งสำหรับดิฉันน่ะถือว่าเลิศนะเออโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวมาติดตามเกมต่อไปค่ะ ด่านฮอลลีวูดนะคะมีความ defense มากค่ะดิฉันต้องงัดสิริโสภาออกมาเลยนะคะ จับติดกล้องวงจรปิดให้หมดค่ะอีพวกนี้โอ้ยตายแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราสู้ๆนะคะยังรู้สึกเหนื่อยจากแมตช์เมื่อกี้มากคุณผู้ชมอีพวกนั้นน่ะเล่นเก่งอ่ะอีทีมตรงข้ามอ่ะโอ้เล่นกันแบบมันมากบู๊สะบั้นหันแหลกมากคุณผู้ชม
The true enemy of humanity is disorder.
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรีบไปติดกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ มาเลยค่ะลูก ไปจ้า สวยๆนะคะ อ่ะดีค่ะวิ่งถอยหลังไปแล้วก็ใส่เกราะให้เด็กๆนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
Do not deviate from the plan, and victory will be ours.
นี่ค่ะมาเลย ค่ะ ติดกล้องนะคะแอบเอาไว้ค่ะนี้แอบเอาไว้ ในดอกไม้
From night and day.
นะคะนี้หลังต้นไม้ <laughs> อีนี้ต้องมีการลักแอบนิดนึงนะคะซ่อนแอบนิดนึงอะไรแบบนี้ โอเคค่ะดีค่ะใครยังไม่ใส่เกราะอีกค่ะลูก ใส่หมดแล้วเนาะใส่หมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วค่ะ อ่ะติดกล้องต่อ ดีค่ะดีงามมาก อ่ะดีค่ะ เก๋ๆนะคะมันเข้ามานี่โดนดูดตายแน่นอนค่ะบอกเลย ตรงนี้ใส่เกราะหมดหรือยัง อ่ะใส่หมดแล้วค่ะเรียบร้อย มาแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะ สวยๆค่ะ ต้องปกป้องให้ได้นะคะถ้าสมมุติเราปกป้องฐาน
Sentry turret placed.
A ได้เนี่ยก็ง่ายไปเลยคุณผู้ชมอืม โอเคค่ะแต่ถ้าสมมุติเราปกป้องไม่ได้ก็เล่นต่อกันยาวๆค่ะ โอ้โอ้ตาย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  ดีค่ะดีค่ะระวังค่ะโอ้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  ระวังค่ะระวังค่ะ ระวังค่ะ ระวัง <laughs> โอ้ยตายแล้ว นี่เราก็ต้องแบบยิงออกไปก่อนนะคะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลิงเหรอ โอ้โรถฮอกค่ะตายไปแล้วค่ะตายไปแล้วดีมาก โอเคค่ะนางมี Mercy ด้วยนะคะเห็นค่ะ โอ้ยมีความมั่วมากค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะไปค่ะ ดีค่ะดีค่ะ อาใส่เกราะก่อน นี่ดักไปค่ะลูก โอเคค่ะ teleport มาเร็วๆสิคะอีนี่ <laughs> จริงๆสิริโสภาพอนางมี teleport อ่ะนางทำให้พลิกเกมได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเคค่ะตายค่ะสมนะคะโดนของดิฉันเข้าไปอ่ะรีบไปวาง teleport ก่อนต้องแอบวางนะคะ นี่ไง teleport ทำให้พลิกเกมได้จริงๆแหละคุณผู้ชม อ่ะมาเลยค่ะลูก เฮ้ยมันทำลายกล้องดิฉันใคร ใครหน้าไหนช่างกล้า โอเคค่ะข้างบนหรือเปล่า อ่ะใส่เกาะค่ะ อุ้ยระวังนะระวังนะตรงนี้มีหรอ โอ้ตายชีวิต ดีงามค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์ยังโอเคมากคุณผู้ชมค่ะ อ่ะเราเล็งไปก่อนนะคะยิงไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> โอ้ยมีความเมามันนะคะ มีความกล้องวงจรปิดมากคุณผู้ชม ดีค่ะดีค่ะ โอ้ตายแต่ตายรถฮอกนะคะ นี้อีบ้า ตายตายตายไปเลยหล่อน โอ้โอ้โอ้ยมั่วค่ะมีความมั่วค่ะตอนนี้ นี้แน่ แน่จริงมาแน่จริงมาแน่จริงมา แน่จริงมา โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยนางอยู่ไหนอะ เมื่อกี้ใครยิงดิฉัน ข้างบนนะคะริปเปอร์มาค่ะคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้วมั่วมากอะ โอ้ยชีวิต <laughs> ไม่รู้มันจะลงมาตอนไหนนะคะอีพวกนี้แบบ อ่ะเอาไปค่ะ นี่แน่อีบ้าอีบ้าข้างบนนะคะข้างบนนะคะ ข้างบนนะคะข้างบนนะคะนี่ นี่นี่ตายเป็นตายตายเป็นตาย <laughs> แม่ยอมนะคะ ดีมากค่ะตายเป็นตายค่ะจังหวะนี้ โอ้โอ้ย นี่แน่อีบ้าอีบ้า รถฮอกตายแล้วนะคะนี้สมดีมากจัดการให้หมด อย่าให้มันเข้าถิ่นเราค่ะ นี่สมค่ะอีเมอร์ซี่ตาย เจอกล้องวงจรปิดแม่เข้าไปนะคะ เอ้ยข้างบนหรอข้างบนหรอ โอ้ตายตายตาย นี่ไงนี่ไงอีฟาล้านสมค่ะ ตายนะคะ นี่แน่ โอ้โอ้ชีวิตชีวิตชีวิต นี้ดูดก่อนนี้สมดูดแล้วดูดแล้ว เมื่อกี้ Reaper มันเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง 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 นี่ ดูดค่ะ ได้ได้ได้ อีนี่ โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ดีค่ะ ดีค่ะ รีเวนนะคะ ได้เวลาแก้แค้นค่ะลูก ดีค่ะ อีเมอร์ซี่ อีเมอร์ซี่ก่อน อีเมอร์ซี่ก่อนเลย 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 ดีค่ะ อีเมอร์ซี่ตายนะคะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม <laughs> แม่บูมาก <laughs> ดูดเมอร์ซี่ตายมากค่ะ อีนี่ เอ้ยเอ้ยไปค่ะ จะชนะแล้วเนี่ย จะชนะแล้ว อย่าให้มันเข้ามาได้ค่ะ เราต้องรีบวาง teleport นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวางตรงไหนดีอะคุณผู้ชม วางตรงนี้ละกันเนาะ กลัวนางเห็นค่ะ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวนางเห็นว่านางทำลาย มี Reaper นี่ นี่ไง เด็กๆค่ะ Reaper อยู่ข้างหลัง อ่ะแม่จัดการเองค่ะ ตาย อี Reaper ตาย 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 อย่างนั้นแหละค่ะ หุยมันทำไมมันเยอะจัง โอ้โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว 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 อีเมอร์ซี่ก่อน อีเมอร์ซี่ เออ ตายอย่างนั้นแหละค่ะ โอ้โอ้ยหลบค่ะ หลบค่ะ ดีค่ะ นี่สวยมากคุณผู้ชม อุ้ยอีลูตุงนางมากค่ะ แต่แบบก็ชนะมาได้ใสๆนะคะ เก๋มากเลยค่ะ ชมเด็กๆก่อนค่ะ เก่งมากค่ะลูก <laughs> โอ้ยเหนื่อยมาก ตายแล้วคุณผู้ชมมันแบบมันมากจริงๆ อีนี่ ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ โคตรมัน มีความมันสูงมากนะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าสรุปแล้วแม่ฆ่าไปได้เท่าไหร่เนาะ แต่รู้อย่างเดียวค่ะ แม่บูมาก แม่ฆ่าไปได้สิบตัวนะคะ ถือว่าเก๋อยู่แหละเนาะ <laughs> เก๋ไม่เก๋ไม่รู้ค่ะ แต่แบบ ก็ถือว่าเก๋แหละ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลสรุปค่ะ ค่าสิบตายสองถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ